ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight เวลาที่เราพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในภพของ Entity เราก็มักจะนึกถึงเหล่าผู้รอดชีวิตและฆาตกรที่ Entity จับมาวิ่งไล่ฆ่ากันในบททดสอบหรือ Trial ที่ Entity สร้างขึ้นมา เพื่อที่มันจะได้กลืนกินความหวังและความรู้สึกของทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าได้ฟังคลิปก่อนๆมาจนถึงตอนนี้ก็จะเห็นว่าจริงๆ แล้วภพของ Entity มันมีอะไรมากกว่าแค่พื้นที่ Trial อย่างเช่นหอคอย Archive ของ The Observer ห้องทดลองของ Vigo หรือแม้แต่หมู่บ้านที่ผู้คนพยายามสร้างกันโดยเศษวัสดุต่างๆจากหลายๆภพที่ถูก Entity กลืนเข้ามา และเรื่องที่เราจะพูดถึงกันในคลิปนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เกิดขึ้นนอกการ Trial เหมือนกัน เป็นเรื่องราวหลักที่ถูกพูดถึงแทนเรื่องของ The Observer ตอนที่เขาหายตัวไป นั่นคือเรื่องราวของซาคุนากาโนะ เธอเป็นสมาชิกกลุ่ม Red Crown หรือมงกุฎแดง กลุ่มนี้มีอายุมายาวนานหลายศตวรรษ จนกระทั่งทุกคนในกลุ่มของเธอถูกหมอกดึงเข้าไปในภพของ Entity เหลือแค่ซาคุเพียงคนเดียว เธอเลยออกเดินทางไปทั่วประเทศญี่ปุ่นเพื่อทำตามคำสาบาน นั่นคือการตามล่าและทำลายกลุ่ม Black Serpent Society หรือสมาคมอสรพิษดำที่เป็นศัตรูของพวกเธอ ซึ่งพวกเขาก็คือกลุ่ม Black Veil ที่บูชา Entity ในเวลาต่อมา ในช่วงเวลาปัจจุบัน Black Veil มีสมาชิกที่เป็นผู้มีอำนาจขณะที่สามารถควบคุมรัฐบาลสหรัฐหรือ ซี ไอ เอ ได้ แต่ในศตวรรษที่ สิบแปด ที่ซาคุอาศัยอยู่ พวกเธอมองว่า Entity ที่พวก Black Serpent บูชาคืองูยักษ์สีดำเก้าหัวเก้าหาง เพื่อให้ได้พลังเหนือธรรมชาติ พวก Black Serpent จะต้องภักดีต่องูดำอย่างไร้ข้อกังขา รวมถึงการทำพิธีกรรมบูชายัญต่างๆ พวกเขาเชื่อว่างูดำตัวนี้จะเลื้อยผ่านป่าต้องสาปและจะสร้างประตูที่พวกเขาเรียกว่าท้องงู ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าข้างในท้องของงูมีความรู้ และพลังที่จะพาพวกเขาไปสู่ยุคทองแห่งสันติภาพ ความเจริญรุ่งเรือง และความอุดมสมบูรณ์ ทั้งหมดที่ Black Serpent ต้องการจึงเป็นการทำให้มนุษยชาติดีขึ้น แต่กลุ่ม Red Crown เชื่อว่าทั้งหมดนั้นเป็นแค่อุบายชั่วร้ายที่งูหลอกให้คนมารับใช้มันเท่านั้น ซาคุจึงเดินทางมาที่ป่าแห่งนี้เพื่อมองหาประตู เธอได้เผชิญหน้ากับสาวกของ Black Serpent ในป่านั้น ซึ่งเขาก็ได้ยินข่าวลือจากชาวบ้านเรื่องของกระเรียนแดง ซามูไรหญิงที่ต่อสู้กับคนชั่วและปกป้องผู้อ่อนแอมาก่อน แต่เขาไม่คิดว่านั่นเป็นเรื่องจริง เหมือนกับเรื่องของซามูไรปีศาจที่เขาก็ไม่เชื่อเหมือนกัน ทำให้กว่าจะรู้ตัวว่าซาคุคือกระเรียนแดงคนนั้น เพลงดาบที่รวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อของเธอก็ตัดผ่านร่างของเขาไปซะแล้ว หลังจากที่ซาคุได้สวดภาวนาให้กับคนที่เธอเพิ่งฆ่าไป ซาคุก็เข้ามาในท้องของงู ซึ่งจากคำอธิบายแล้วมันน่าจะเป็นหมอกสีดำที่วิ่งเป็นเส้นอยู่ในป่า ทำให้เมื่อเข้ามาด้านใน ซาคุก็ถูกปกคลุมด้วยหมอกสีดำที่เคลื่อนไหวและสั่นไปมาราวกับตั้งใจข่มขู่เธอ แต่เธอก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดังออกไปไม่ถึงสิบก้าวและเจ้าของเสียงนั้นก็คือซามูไรปีศาจดิโอนิ ซึ่งพี่สาวของซาคุเคยเล่าเรื่องของคัสซันยามาโอกะให้เธอฟัง ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นนักรบผู้มีเกียรติที่ออกไล่ล่าพ่อค้าฉ้อฉลและซามูไรจอมปลอม แต่ด้วยวิธีที่โหดเหี้ยมก็ทำให้เขาถูกเรียกว่าซามูไรปีศาจ นอกจากนี้ซาคุกับพี่สาวยังเคยต่อสู้กับดิโอนิในหมอกดำมาก่อน แต่ในครั้งนั้นซาคุเป็นคนเดียวที่หนีออกมาได้ ใจเธอเลยอยากจะเข้าไปเอาชนะโอนิเพื่อเค้นถามว่าพี่สาวของเธออยู่ที่ไหน แต่ซาคูรู้ว่านั่นไม่ใช่ทางเลือกที่ดี เธอเลยพยายามเลี่ยงการต่อสู้ และพบว่าบนหลังของดิโอนิมีกระเป๋าอยู่ และข้างในกระเป๋านี้ก็มีหัวของคนมากมายที่มีใบหน้าเหมือนกับเธอ อย่างกับว่าเขาเคยฆ่าตัดหัวเธอมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แม้ว่าเมื่อดูจากรอยแผลเป็นบนหัวที่ตัวเธอจริงๆไม่มีแล้วจะแสดงว่าหัวทั้งหมดนั้นเป็นของคนอื่นก็ตาม แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องเผชิญหน้ากัน ซึ่งถึงแม้ซาคูจะตัดแขนของดิโอนีได้ แต่ด้วยพลังของหมอกดำก็ทำให้แขนของเขางอกกลับขึ้นมาและไล่ล่าเธอต่อ เมื่อเห็นว่าไม่มีทางเอาชนะได้ซาคูเลยวิ่งหนีออกมา และเมื่อพ้นเขตป่าดิโอนิก็ค่อยๆถอยกลับไปในความมืด แต่พอหันมาอีกทีซาคุก็พบว่ามีสาวก Black Serpent อีกคนหนึ่งกำลังจ่อปืนคาบศิลามาที่เธอ แต่กลับเป็นซาคุที่ฆ่าเขาได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อร่างของเขาล้มลงมันกลับกลายสภาพเป็นแค่กองเปลือกหอยและสาหร่ายเท่านั้น เธอตรงไปที่หมู่บ้านเล็กๆที่ท่าเรือ ที่นั่นมีคนของ Black Serpent เฝ้าระวังอยู่เพื่อไม่ให้ใครมาขัดขวางการทำพิธีกรรมได้ ซาคูค่อยๆลอบฆ่าพวกเขาไปทีละคน แต่นี่กลับเป็นกับดักที่พวก Black Serpent วางเอาไว้เพื่อจับตัวซาคุที่เป็นสมาชิกคนสุดท้ายของ Red Crown พวกมันต่างหัวเราะเยาะซาคุที่พลาดท่า แต่หัวหน้าก็เสนอว่าหากซาคุยอมแพ้แต่โดยดี เขาจะยอมให้เธอได้ไปอยู่ร่วมกับสมาชิกคนอื่นๆ ซึ่งนั่นหมายความว่าเธอจะกลายเป็นเหยื่อบูชายัญ แต่ถึงจะติดอยู่ในตาข่าย ซาคุก็ยังจับหัวหน้าเป็นตัวประกัน และต่อสู้กับสาวก Black Serpent ได้อย่างน่ากลัว โดยมีการเปรียบฉากนี้เอาไว้ว่าเธอเป็นเหมือนผีเงาหรือหมอกไร้รูปร่างที่มีดาบเป็นกรงเล็บ แต่นั่นก็เพราะซาคุได้นำพลังของงูดำมาใช้ ทำให้เธอกลายเป็นอีกคนที่สามารถดึงเอาพลังของ Entity มาใช้ได้ แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เธอสาบานว่าจะทำลายก็ตาม ในเนื้อเรื่องต่อมาซาคุจะใช้เวลาทั้งวันกับการเผาศพผู้คนมากมายที่ถูกฆ่าในพิธีกรรมของ Black Serpent พิธีกรรมนี้พวกเขาจะดื่มชาที่ชงจากดอกไม้สีม่วงที่เก็บเกี่ยวมาจากอีกโลก ซึ่งชานี้อาจทำให้พวกเขาตายหรือได้เห็นฝันร้ายจากอีกโลกหนึ่ง แต่มันก็คือฝันร้ายที่กลุ่ม Black Serpent อยากให้เกิดขึ้นจริงในโลกนี้ และซาคุเองก็เคยได้เห็นฝันร้ายนี้มาแล้ว สองถึงสาม ครั้ง เธอคาดว่าไม่ไกลจากตรงนี้ เธอน่าจะได้เจอกับเครื่องเซ่นไหว้อีกเหมือนกัน เธอเลยเอากิ่งไม้มาทำเป็นคบเพลิงและเดินเข้าไปในป่าอย่างระวัง ไม่นานซาคุก็เจอกล่องเสื้อผ้า ร่องรอยเลือดและกลีบดอกไม้ และเมื่อเดินตามรอยไป เธอก็ได้เจอกับกองดอกไม้ที่งอกออกมาจากร่างของชาวบ้าน พื้นที่นี้ถูกถางให้กลายเป็นเขาวงกตและจับชาวบ้านให้มาถูกตามล่าเหมือนฝันร้ายที่พวกเขาได้เห็น แต่ในตอนที่ซาคุกำลังมองหาผู้รอดชีวิต สาวก Black Serpent ก็จู่โจมเธอแต่ซาคุก็ชักดาบออกมาอย่างรวดเร็วและฆ่าเขาได้ในทันที เมื่อถอดหน้ากากออกซาคุก็พบว่าสาวกคนนี้เป็นแค่หญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกล่อลวง ซาคุจึงนำร่างของเธอมาเผาพร้อมกับชาวบ้านคนอื่นๆที่ถูกใช้เป็นเครื่องบูชาด้วย จากนั้นเวลาจะผ่านไป ซาคุตามล่าสาวก Black Serpent ยี่สิบเอ็ด คน ตอนนี้เธอฆ่าไปแล้ว สิบสอง เหลืออีกแค่ เก้า ถึงแม้ตอนนี้เธอจะอยู่ในภพของ Entity มาเป็นแสนปีแล้ว แต่เธอไม่ได้แก่ขึ้นเลย และการเดินทางนี้ยังพาเธอมาเจอกับผู้คนมากมายทำให้เธอได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างออกไป ซึ่งในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้จะมีการพูดถึงกลุ่มของเจเดนที่รวมตัวกันเพราะเสียคนที่พวกเขารักให้กับหมอกดำ พวกเขาจึงรวมตัวกันสืบเรื่องนี้ และได้ใช้เครื่องหมายโบราณเข้ามาในภพของ Entity ได้สำเร็จ และได้ซาคูช่วยเอาไว้ แต่เรื่องกลุ่มของเจเดนก็ยาวเหมือนกัน ผมเลยจะยกไปพูดถึงในคลิปอื่นนะครับ หลังจากเดินทางในทะเลทรายที่เต็มไปด้วยก้อนหินอยู่หลายวัน ซาคูก็ได้เจอศพที่ถูกนำมาวางซ้อนกันจนมีลักษณะคล้ายหัวงูเพื่อเป็นเครื่องบูชา แต่หลังจากที่เธอตรวจสอบศพทั้งหมดอย่างละเอียดแล้ว เธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะของชายคนหนึ่งในชุดคลุมสีเข้ม ซึ่งเป็นเครื่องแบบของกลุ่ม Black Serpent ซาคูใช้ดาบคาตานะฟันเข้าที่คอของเขาอย่างรวดเร็ว แต่เขากลับไม่ตายและก้มลงเพื่อหยิบหัวที่หลุดไปของตัวเองกลับขึ้นมา เธอเลยรู้ว่างูดำกำลังเยาะเย้ยเธอ ซาคูจึงเข้าไปในป่าเพื่อไปสู่ดินแดนอื่นต่อ แต่กิ่งไม้ขนาดใหญ่ก็ล้มลงมาเหมือนตั้งใจจะทับเธอให้ตาย ทำให้ซาคูต้องวิ่งหลบการโจมตีตลอดทางจนผ่านป่ามาได้ เธอเดินทางมาจนถึงขอบหน้าผาหิน ข้างหน้ามีหอคอยตั้งอยู่ ซึ่งมันก็คือหอคอย The Archive ที่ The Observer เคยอยู่ และเหนือหอคอยขึ้นไปก็มีเรือเหาะลอยอยู่ โดยมีบันไดถูกปล่อยลงมาที่หลังคาของหอคอย เธอเลยคาดว่าน่าจะมีคนกำลังค้นหาบางอย่างอยู่ ซาคูเข้าไปในหอคอยนั้นด้วยความระวัง ข้างในหอคอยเต็มไปด้วยสมุดบันทึก และภาพสิ่งมีชีวิตของภพนี้ การเดินทางที่ยาวนานทำให้ซาคูคิดถึงการได้อยู่ร่วมกับคนอื่นๆ ในชั่วพริบตาหนึ่งเธอคิดว่าหอคอยนี้อาจจะเป็นที่พักพิงสุดท้ายของเธอก็ได้ แต่ซาคูก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากบนหลังคา เธอเลยรีบวิ่งขึ้นบันไดไป ชายหนุ่มคนนั้นตกใจราวกับจำเธอได้ เขารีบคว้าม้วนกระดาษ ขึ้นบันไดและตะโกนเรียกชื่อเฮลี่ ซึ่งเป็นชื่อของน้องสาวบุญธรรมที่เจเดนเข้ามาในภพนี้เพื่อตามหา ซาคูพยายามไล่ตามเขาไป เพราะเธออยากรู้ว่าเขาเป็นใคร และพวกเขาใช้เรือเหาะเดินทางในฝันร้ายที่ไม่จบสิ้นนี้ได้ยังไง แต่เธอก็ช้าเกินไป เรือเหาะได้บินผ่านหมอกออกไปอย่างช้าๆ ขณะที่ซาคูได้แต่หัวเราะเสียงดังก่อนที่จะเงียบลงและร้องไห้ เธอทำได้แค่โยนสายเบ็ดตกปลาลงไปในหมอกที่หมุนวนอยู่ด้านล่าง เธอใช้เวลาอยู่ตรงนี้หลายชั่วโมงแม้จะจับอะไรไม่ได้เลย และคุยอยู่คนเดียวอย่างกับมีใครยืนอยู่กับเธอด้วย ก่อนที่เธอจะปีนกำแพง ซาคูอยากปล่อยตัวเองให้ตกลงไปเพื่อจบทุกอย่าง แต่อยู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงทำให้ซาคูตกใจและล้มลงไปทับกองกระดูกข้างหลัง มันทำให้เธอทั้งหัวเราะและสาปแช่งที่ยอมให้ฝันร้ายเล่นงานเธอได้เมื่อตั้งสติได้แล้วซาคูก็ออกเดินทางต่อ เธอมาถึงสุสานที่มีรูปปั้นโบราณที่สลักจากหินขนาดใหญ่เท่ากับภูเขา กับใบหน้าของรูปปั้นที่ว่างเปล่า และได้เห็นสาวก Black Serpent นั่งสมาธิอยู่บนฝ่ามือหินที่ถูกตัดขาด เธอพยายามหลีตามองเพื่อดูว่าเขามีตัวตนอยู่จริงๆ หรือเป็นแค่อุบายของภพนี้ที่ต้องการหลอกล่อเธออีกครั้ง แต่สัญชาตญาณก็บอกเธอว่าเขาคือเป้าหมายหนึ่งในยี่สิบเอ็ดคนที่เธอกำลังตามล่า ซาคูได้ลอบเข้าไปเพื่อโจมตี แต่มือของรูปปั้นกลับคว้าตัวเธอเอาไว้และยกเธอขึ้นมา ใบหน้าที่เคยว่างเปล่าตอนนี้กลับเปลี่ยนรูปร่างไปเป็นใบหน้าต่างๆนับพันหน้า ซาคูดิ้นหลุดมาได้ แต่หมัดก็ฟาดลงมาอย่างรุนแรงจนเกิดฝุ่นตลบ แต่ซาคูก็หลบการโจมตีของรูปปั้นได้อย่างรวดเร็ว และหาจังหวะหนีผ่านสายหมอกมาได้ ส่วนสาวกที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ก็หายไปแล้วเช่นกัน ซาคูเดินทางมาถึงซากหมู่บ้านที่ผู้คนภายในภพนี้พยายามสร้างขึ้นมา แต่มันกลับถูกสัตว์ประหลาดคล้ายปลาหมึกขนาดยักษ์ทำลายไป แต่ซาคูก็ได้ยินเสียงของบางสิ่งที่ติดอยู่ใต้หนวดยักษ์ มันคือม้าตัวหนึ่งที่พยายามดิ้นรนอย่างสิ้นหวัง ซาคูบอกกับม้าว่ามันจะไม่เป็นอะไร และค่อยๆยกหนวดขึ้น แต่ทันทีที่ม้าร้องตอบเพื่อขอบคุณเธอ ดวงตาของปลาหมึกยักษ์ก็ลืมขึ้น ซาคูใช้ดาบแทงเข้าไปที่ดวงตาของมันอย่างไม่ลังเล และเมื่อเจ้าสัตว์ร้ายส่งเสียงร้องเป็นครั้งสุดท้ายเธอก็ดึงดาบออก และตัดหนวดยักษ์เพื่อช่วยม้า จากนั้นเธอก็ขึ้นหลังม้าและออกเดินทางไปด้วยกัน ม้าตัวนี้ชื่อมอริส ถึงแม้จะเป็นม้าแต่มันก็เป็นเพื่อนเพียงคนเดียวที่ซาคุสามารถคุยด้วยได้ ซึ่งในเนื้อเรื่องของมอริสเองเขาก็ได้เจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย และกำลังมองหาใครสักคนที่จะมาเป็นเพื่อนของเขาด้วยเช่นกัน เส้นทางของซาคุทำให้เธอได้เจอกับม้วนคัมภีร์ที่ทำจากหนังมนุษย์ แต่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ว่าสัญลักษณ์โบราณที่ถูกเขียนเอาไว้คืออะไร แต่ในตอนที่ซาคุเอาคัมภีร์มาส่องกับกองไฟ เธอก็เห็นว่าสัญลักษณ์พวกนี้เริ่มสั่นและบิดตัวราวกับมีชีวิต เธอมั่นใจว่าจิตใจกำลังเล่นตลกกับเธอ ด้วยความตกใจเธอเลยโยนคัมภีร์นั้นเข้าไปในกองไฟ แต่ถึงกองไฟจะมอดดับหมดแล้ว ม้วนคัมภีร์ก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ซาคุเลยเก็บม้วนคัมภีร์นั้นเอาไว้ การต้องอยู่ในภพของ Entity ตามลำพังเป็นเวลานานทำให้ซาคุเริ่มสิ้นหวัง เธอไม่รู้จะเอายังไงต่อกับชีวิต เพราะถึงเธอจะพยายามต่อจนสามารถฆ่าพวก Black Serpent ได้หมด ครอบครัวของเธอก็ไม่ฟื้นกลับขึ้นมาอยู่ดี ทำให้จิตใจของซาคุเริ่มเปลี่ยนจากการกำจัดพวก Black Serpent เป็นการหาทางกลับบ้านให้ได้ แต่ในภายหลังซาคุกับมอริสก็พลาดเดินเข้าไปในกับดักของ Black Serpent ทำให้พวกเธอต้องเผชิญหน้ากับกองทัพผีดิบในชุดเกราะ ครั้งนี้ซาคุไม่มั่นใจว่าเธอจะสามารถรอดออกมาได้ เธอเลยหลอกล่อกองทัพผีดิบเพื่อให้มอริสหนีไป แต่ในตอนที่เธอกำลังจะพลาดท่า มอริสก็กลับมาต่อสู้ร่วมกับเธอ ไม่มีการอธิบายว่าซาคุรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้ยังไง แต่ในเนื้อเรื่องต่อมาซาคุจะได้คัมภีร์จากพวก Black Serpent มาแล้วหกม้วน และข้างในม้วนหนึ่งมีการพูดถึงเมืองที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในตัวงู มันเป็นสถานที่ที่วิญญาณและอาณาจักรต่างๆถูกเอาไปทิ้งเอาไว้ ซึ่งคาดว่าน่าจะหมายถึง The Void และข้างในเมืองนั้นก็มีอุปกรณ์บางอย่างที่จะสามารถเปิดประตูพาเธอกลับไปบ้านได้ ซาคุเลยตามล่าสมาชิก Black Serpent ต่อเพื่อหาข้อมูลเพิ่ม แต่เธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากข้างในสวนสนุกที่ประตูทางเข้าเธอเห็นสาวก Black Serpent สามคนกำลังประกอบเครื่องดนตรีบางอย่าง ซาคูใช้ดาบพุ่งเข้าฟันศัตรูอย่างรวดเร็ว มอริสเองก็พุ่งชนศัตรูจนล้มลงกับพื้นและเหยียบซ้ำด้วยเหมือนกัน แต่ยังไม่ทันจะได้ขอบคุณ พวกเธอก็ถูกสาวกสามคนล้อมเอาไว้พร้อมกับปืนในมือ แต่ซาคูก็ยังหลบการโจมตีและเอาชนะมาได้ แต่กลับมีสาวกอีกคนหนึ่งเดินออกมาจากเงามืดและเหนี่ยวไกใส่เธอ มอริสเลยพุ่งเข้ามาเอาตัวรับกระสุนไว้ให้ ทำให้มอริสบาดเจ็บที่ข้างลำตัวและล้มลง แต่ในตอนที่สาวกคนนั้นกำลังบรรจุกระสุนใหม่ก็มีค้อนยักษ์ฟาดลงมาที่เขาจนเลือดกระเด็นไปทั่ว ถึงแม้จะบาดเจ็บแต่มอริสก็ร้องเรียกซาคูให้ขึ้นหลังของเขาและพาเธอหนีออกมา แต่เมื่อรู้ตัวว่าหนีไม่พ้น ซาคูก็ตัดสินใจหันกลับไปสู้เราชนะตุ๊กตายักษ์มาได้ หลังจากเดินทางผ่านหมู่บ้านแวมไพร์ที่ซาคุอ่านเจอในหนังสือที่ได้มาจากหอคอยว่าที่นั่นมีความลับในการควบคุมหมอกอยู่แต่เธอกลับไม่เจออะไรซาคุก็มาถึงอาณาจักรที่สาบสูญเธอพยายามใช้หินแกะสลักสัญลักษณ์ทั้งเก้าและเมื่อเธอนึกถึงประตูที่จะพาเธอกลับบ้านได้และเป่าลมหายใจสัญลักษณ์ทั้งเก้าก็สว่างขึ้นมาพร้อมกับหมอกสีขาวที่ลอยขึ้นมาจากพื้นไม่นานทั้งหมอกและสัญลักษณ์ก็สลายไปเผยให้เห็นประตูที่จะพาเธอไปยังใจกลางภูเขาได้แต่ในตอนที่เธอกำลังเดินข้ามสะพานเพื่อไปยังภูเขาก็มีเสียงมากมายดังขึ้นมีทั้งเสียงกรีดร้องร้องไห้และเสียงแม่ที่บอกให้เธอหันหลังกลับไปแต่ซาคุก็ตั้งสติเมื่อเสียงต่างๆเงียบลงเธอก็มุ่งหน้าต่อโดยมีหนวดฟาดลงมาในทุกก้าวที่เธอเดินไปเธอใช้เวลาเดินจากหลายชั่วโมงกลายเป็นหลายวันจนเธอรู้ตัวว่าเธอคงตายก่อนที่จะไปถึงปลายทางบางทีสะพานนี้อาจไม่มีปลายทางด้วยซ้ำในตอนที่ซาคุกำลังสิ้นหวังเธอก็คิดขึ้นมาได้ว่าหนวดพวกนี้มันไม่ได้พยายามขัดขวางแต่มันกำลังบอกว่าเธอไปผิดทางต่างหากซาคุจึงหลับตาปล่อยใจให้โล่งแล้วตัดสินใจใช้ดาบฟันสะพานที่เธอยืนอยู่และตกลงไปด้านล่าง รู้สึกตัวอีกทีซาคุก็ตื่นขึ้นมาท่ามกลางสายหมอกเย็นๆและแปลกใจที่เธอไม่ตกลงมาตายแต่กลับรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นเหมือนเพิ่งตื่นจากการหลับไหลอันยาวนานไม่นานซาคุก็ได้เจอกับเด็กหญิงในชุดกิโมโนสีขาวดำที่เดินออกมาจากหมอกขณะที่หมอกรอบๆก็กำลังเล่นภาพในอดีตของเธอเด็กหญิงไม่สามารถบอกได้ว่าตอนนี้ซาคุอยู่ที่ไหนหรืออธิบายว่างูดำคืออะไรแต่เธอบอกได้ว่าความมืดมิดที่พาซาคุเข้ามาที่นี่จะสามารถพาเธอกลับไปได้ทำให้ซาคุมีสองทางเลือกคือเธอจะตื่นขึ้นมาในอ้อมแขนของแม่และไม่นานก็จะลืมเรื่องทั้งหมดนี้ไปเหมือนกับว่ามันเป็นแค่ฝันร้ายหรือเธอจะเดินทางต่อเพื่อทำสิ่งที่เริ่มไว้ให้สำเร็จก็ได้ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นและหมอกก็เล่นภาพที่พวก Black Serpent ทำลายชีวิตของคนอื่นๆเช่นเดียวกับที่พวกมันทำลายชีวิตของเธอซาคุจึงหลับตาลงและสูดหายใจลึกๆเพื่อข่มเสียงทั้งหมดที่ดังขึ้นในใจ จากนั้นเมื่อเสียงทั้งหมดหยุดลงเธอก็ลืมตาขึ้นมาและรู้ดีว่าเธอต้องการจะทำอะไรซึ่งนั่นก็เป็นตอนจบของโทมเล่มที่ยี่สิบส่วนในเล่มยี่สิบเอ็ดที่เป็นเล่มล่าสุดตอนที่ผมทำคลิปนี้ยังไม่มีการพูดถึงเรื่องของซาคุเพิ่มครับเรื่องราวของซาคุมีรายละเอียดหลายอย่างที่น่าสนใจ คือนอกจากเราจะได้เห็นสภาพแวดล้อมในภพของ Entity และได้รู้จักสมาคม Black Serpent หรือ Blackwell มากขึ้นแล้ว การเดินทางของเธอยังทำให้เรารู้ว่าทั้ง The Observer และ Vigo คิดถูกแล้วที่เดินทางมา The Void เพื่อหาทางออก ซึ่งตอนนี้ซาคุน่าจะเป็นคนที่เข้าใกล้กันได้ออกจากภพของ Entity มากที่สุด แต่ดูทรงแล้วเธอน่าจะเลือกอยู่ที่นี่เพื่อสู้กับสมาคม Black Serpent ต่อ และได้รู้ว่านอกจาก Entity ที่เป็น Cosmic Being ที่มักปรากฏตัวในรูปของหมอกสีดำแล้ว ในจักรวาล Dead by Daylight ยังอาจจะมี Cosmic Being อื่นที่มาในรูปของหมอกสีขาวอีกด้วยครับ